คุณฟ้าค่ะ คุณฟ้าแชร์แล้วใช่ไหมคะ คุณฟ้าวันนี้แฟนชื่อไอซ์จะทักมาง้อหนูไหมคะ คุณฟ้าวันนี้แฟนชื่อไอซ์จะทักมาง้อหนูไหม วันนี้เขาทื่อมากเลยค่ะ วันนี้เขาเย็นชา วันนี้เขาไม่ไม่ง้อนะคะ คุณยาหยีแชร์หรือยังคะ ขอใจส้มหรือของขวัญให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพิมพ์ชื่อและคำถามมานะคะ ทุกท่าน ยาหยียี่สิบห้าแชร์หรือยังเอ่ย คุณยาหยี เลิกกับแฟนรอบนี้จะตัดขาดไหมคะ มาพักไปชั่วคราวอะค่ะ ไม่ไม่ได้บอกว่าตัดขาดนะ แต่ช่วงนี้เงียบไปก่อนนะคะ สามวันนี้นะ ขอบคุณนะคะสำหรับแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับแชร์นะคะสำหรับ